สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันข่าวเวลา สิบนาฬิกากับการชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่นะคะ ประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครเช้านี้จำนวนมาก ซึ่งทางบขส.ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยให้ความอำนวยคอยอำนวยความสะดวกและรองรับการเชื่อมต่อการเดินทางอย่างเต็มที่ บรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิตเช้านี้ยังคงมีประชาชนเดินทางกลับจากการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่ภูมิลำเนากับครอบครัวมาลงรถที่สถานีขนส่งหมอชิตสองเป็นจำนวนมาก โดยวันนี้ถือเป็นวันหยุดวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้หลายบริษัทเริ่มเปิดทำงานวันแรกทำให้หลายคนเลือกเลือกที่จะเดินทางกลับมาในช่วงเช้าวันนี้เพื่อที่จะไปทำงานต่อซึ่งทางบขส.ได้จัดรถโดยสารอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพไว้อย่างเพียงพอทำให้ไม่มีผู้โดยสารตกค้างด้านเจ้าหน้าที่ซึ่งทำหน้าที่จัดการจราจรและจัดคิวรถแท็กซี่ของสถานีขนส่งหมอชิตสองระบุว่า ในวันนี้มีผู้เข้าใช้บริการมากกว่าปกติและถือว่ามากที่สุดของช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ซึ่งก็อาจจะทำให้ผู้โดยสารประสบปัญหารถแท็กซี่ไม่เพียงพอบ้างในช่วงเช้ามืดและช่วงค่ำวันนี้ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าโครงการคุณสู้เราช่วยซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้รายย่อยและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องโดยมีลูกหนี้ทยอยสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนมากทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือช่วยเหลือได้มากขึ้นจึงได้ขยายระยะเวลาการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเดิมที่กำหนดสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเจอโรม พาวเวล ประธาน ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดแสดงความกังวลต่อความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นจากผลกระทบจากมาตรการเรียกเก็บภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอาจทำให้เฟดตกเผชิญกับความยากลำบากระหว่างการใช้นโยบายควบคุมเงินเฟ้อและการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรก็ดีนายพาเวลกล่าวว่าเฟดสามารถอดทนและรอดูผลกระทบจากนโยบายเศรษฐกิจต่างๆได้ก่อนที่จะพิจารณาปรับจุดยืนด้านนโยบายและตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยแต่ก็ยอมรับว่าอัตราภาษีศุลกากรที่รัฐบาลประกาศเรียกเก็บกับภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆนั้นสูงกว่าที่คาดการไว้มากสำหรับภารกิจหลักสองประการของเฟดคือการรักษาเสถียรภาพของราคาและการทำให้การจ้างงานเต็มศักยภาพ ด้านนักเศรษฐศาสตร์คาดว่าเฟดจะไม่เข้าแทรกแซงตลาด นอกจากว่าตลาดตราสารหนี้ของกระทรวงการคลังสหรัฐจะเกิดความผิดปกติ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมาพบกับทันข่าวอีกครั้งในเวลา สิบสี่นาฬิกา สวัสดีค่ะ